เข้าใหม่ครับ chr หนึ่งจุดแปด ตัวมิดไมล์ เก้าหมื่น ปี สิบแปด คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายเท่านั้นนะฮะ ได้เป็นโฉมนี้เลยนะครับ สวยมากนะฮะ เพชรยนต์นำเข้ามา สิบ คันก็ขายออกหมด สิบ คัน วันนี้เข้าใหม่มา สอง คัน คันแรกติดจองไปแล้ว แต่คันนี้ไมล์น้อยกว่า ไมล์ เก้าหมื่น นะฮะ เป็นตัวมิดด้วยนะครับ และได้รถปี สองพันสิบแปด ดอกเบี้ยพิเศษจัดเต็มให้นะครับ วันนี้ผมพามารีวิวนะครับ ถ้าใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องปาน SUV มือสองครับ อยู่กับปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมีตัวรถที่เป็น chr นะฮะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัวมิดครับมานำเสนอนะฮะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น นะครับ ได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลย รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันครับ เข้ามาแล้วนะ ดูจากด้านข้างนะฮะ ผิวพรรณของเขานะฮะ ในเรื่องของช่องไฟต่างๆ ไม่มี อ่า เขาเรียกว่ามันรูไฟช่องไฟขนาดเท่าเดิมนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวคันนี้แบบละเอียดเลยนะครับผมรีวิวแบบไม่ตัดต่อนะฮะ ข้าก็เข้าใจท่านผู้ชมนะฮะ บางทีตัดต่อไปเดี๋ยวก็จะแบบว่าไอ้ตรงนี้หายไปไหนตรงนั้นหายไปไหน ผมจะรีวิวเรียวๆไปเลยนะนะครับ โดยไม่ตัดต่อนะฮะ ถ้าพูดติดขัดตรงไหนก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ เพื่อความเรียวเพื่อความที่แบบว่าพี่จะได้เห็นว่าตัวรถตัวจริงรอบคันเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคันนี้นะครับเป็น chr หนึ่งจุดแปด ตัวมิดนะนะครับ ใครที่สนใจครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ครับนะฮะก่อนเข้ามาที่เพชรยนต์นะฮะโทรหาผมหน่อยนะ ผมจะได้ดูแลนะครับ ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะครับ พี่จะได้เซลล์ที่ที่ไม่ใช่รีวิวไม่ได้เป็นคนรีวิวรถนะครับ เป็นประจำนะ อาจจะไม่รู้ในเรื่องของสเปครถนะฮะแต่ถ้าพี่โทรหาผมนะฮะคนที่ดูแลพี่คือผมเองนะฮะดูแลตั้งแต่จองจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงมือท่านนะครับ ถ้าพี่ดูคลิปผมคลิปผมแล้วไปซื้อกับคนอื่นผมเสียใจแย่เลยนะ เคยมีประสบการณ์นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของลูกค้าเข้ามาครับ สวัสดีครับคุณปานผม เอฟ ซี คุณนะ แต่ว่าซื้อกับเซลล์อีกท่านหนึ่งครับสามเคสเลยนะฮะและสุดท้ายวันปล่อยรถให้ผมไปอธิบายตัวรถให้ เพราะว่าเซลล์ที่ปล่อยไม่สามารถอธิบายตัวรถได้นะครับ คราวนี้รู้ไหมว่าผมเสียใจมากนะครับ แต่ก็อ่ะผมก็ทำให้ผมก็อธิบายให้นะนะครับ ถ้าดูคลิปผมมาอยากให้ซื้อกับผมนะครับผม อ่ะเรามาดูคันนี้นะครับ ตัวในเรื่องของตัวนี้เนาะมันจะเป็นตัวราคา หนึ่งจุดแปด ตัวมิดนะครับ ปี สิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นสีดำนะฮะและปี สิบแปด เนี่ยค่อนข้างที่จะปีใหม่อยู่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษครับภาษีภาษีเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่หมดเลยนะฮะนี่มาดูในเรื่องของผิวพรรณของเขาใกล้ๆกันนะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนมาให้แล้วนะฮะกระจังหน้าก็สวย นะครับสวยเลยนะครับ ได้เป็นตัว อ่าเขาเรียกว่าตรงกระจังหน้าด้านบนเนี่ยมันออกคล้ายๆกับรถไฟฟ้านะปัจจุบันนะครับ แต่รถมันปี สิบแปด แล้วนะ ด้านล่างมีรูรังผึ้งแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ จุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดแบบนี้ไม่อ้านะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อนะฮะเหลี่ยมสันคมไม่มีบุบเลยเห็นไหม สวยมากนะครับล้อแม็กก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของยางนะครับเป็นยางบิดอ่ายางดีสโตนนะครับก็ค่อนข้างที่จะดอกยางลึกอยู่นะครับดิสเบรกล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังมาให้แล้วนะฮะโป่งซุ้มล้อไม่มีรอยบุบนะเดี๋ยวรอขัดสีนิดหน่อยนะครับตัวนี้ภาษีนะครับหมดสิบเก้าธันวาคมนะฮะแต่เดี๋ยวผมต่อให้นะไม่รอให้หมดนะเดี๋ยวต่อให้เลยนะครับบนหลังคาไม่มีบุบเลยนะฮะนี่สวยมากกระจกหูช้างตรงนี้เดิมตัวเนี้ยต้องเรียนแจ้งตามตรงนะครับว่าเปลี่ยนกระจกมานะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแท้นะครับเปลี่ยนของแท้แต่ไม่มีโลโก้เฉยๆนะครับเปลี่ยนกระจกแต่ว่าไม่ได้แบบโดนชนมานะอาจจะมีโดนสะเก็ดก้อนหินแล้วต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับต้องเรียนแจ้งตามตรงเลยนะฮะแล้วก็กระจกด้านข้างนะครับฝั่งนี้นะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนเลยนะฮะมีในเรื่องของกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับมือเปิดประตูเป็น keyless นะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมฮะกระจกสวยมากนะครับ สวยมากนะฮะตรงนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับเปิดดูภายในนิดนึงนะครับภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้นะฮะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับมี cruise control นะครับเป็นแบบ ก้านมาให้แล้วนะแล้วก็มีหน้าจอ touch ครับแอร์ดิจิตอล auto ครับแยกอุณหภูมิด้วยนะครับช่องวางแก้วด้านหน้าช่องวางแก้วด้านหลังนะครับตรงคอนโซลกลางมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับมี Sequential Shift นะฮะแล้วก็ตรงนี้คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ bucket seat ผิวเรียบนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะเป็น soft touch soft touch แต่ด้านในนะครับตรงหน้าอีกจะเป็นแบบพวกพลาสติกนะ สวยจริงนะครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ bucket seat นะครับเบาะหนังนะครับเดี๋ยวรอชงหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอชงราคาดีนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน เท่านั้นเองนะครับในเรื่องส่วนของ กระดูกงูไม่เคยแกะ ยืนยันว่ารถคันนี้ไม่ชนแน่นอนนะครับนี่ ไม่ชนแน่แกะให้ดูนิดนึงก็ได้อะนะเม็ดองเม็ดอาร์คยังสวยอยู่ครบนะครับนี่เรียวๆไปนะครับเรียวๆไปเลย นะครับจะได้แบบว่าเพื่อความสบายใจนะการซื้อรถสักคันนะครับซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นดีกว่านะครับซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นดีกว่าอย่าไปรู้แค่รู้คำว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมว่าคนอื่นก็รู้ไหมเป็นลูกค้าลูกค้ายังรู้เลยนะครับผมซื้อรถกับกับคนที่ดูรถเป็นแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใช้ไปยาวๆครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทครับไม่อ้านะฮะล้อแม็กก็ ด้านหลังมีเขาเรียกมีคราบเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บงานให้บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้วนะฮะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบครับส่วนกระจกด้านท้ายเนี่ยเป็นของแท้นะเป็นของแท้ก็คือของติดรถมานะครับข้างหน้าก็แท้เหมือนกันแต่ว่าแค่เปลี่ยนมานะปกติแล้วเปลี่ยนแล้วโลโก้โตโยต้ามันจะหายไปนะครับโลโก้โตโยต้าจะหายไปไฟท้ายเป็นแบบตัว C นะครับบูมเมอแรงนะฮะนี่ เห็นไหมครับแล้วก็ทะเบียนเก้าหกสามสี่พี่ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสามจุดด้วยกันนะครับส่วนด้านล่างนะฮะ สนิมไม่ขึ้นนะครับรถไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ครับว่ารถเดิมทั้งคันนะฮะนี่ โช้คนะครับขึ้นสุดลงสุด หัวน็อตตรงฝาท้ายนะครับนี่ นะฮะสวยๆตัวนี้น่าจะแบบเป็นคราบนิดนึงนะมันอยู่นานนะครับ แล้วก็โช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับตะเข็บต่างๆเห็นนะเดิมนะครับเดิมนะจิ้มไปเนี่ยเป็นเป็นซิลิโคนอยู่นะครับแต่ไม่ได้เปิดไฟฝาอ่าไม่ได้เปิดไฟฟ้า อ่าเปิดมาตรงนี้อีกทีนึงก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้ชุดแม่แรงชุดอ่าอะไรอะไรเงี้ยไม่มียางอะไหล่นะตัวนี้นะครับตะเข็บต่างๆเห็นไหมครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสนิมไม่ขึ้น รถไม่เคยชนมาแน่นอนครับตัวนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้จุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถ ไม่มีบุบเลย ล้อแม็กก็มีรอยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับตัวนี้เราเก็บงานได้อยู่แล้ว นะครับ กระจกแท้เดิมนะครับ นี่ไม่โดนมาแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ด้านในนะครับช่องไฟต่างๆนะหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับ อ่าเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบเลยนะครับ เรียงสวยอยู่ครบอันนี้ปกติเขาจะไม่แกะให้ดูนะ ถ้าแกะให้ดูอะครับแสดงว่าต้องมั่นใจมากๆเลยนะครับ โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็มือเปิดประตูเป็น keyless นะเปิดเข้ามาครับแผงปรับรถกระจกเป็นออโต้สี่บานนะครับมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกมีให้นะครับมี push start มาให้แล้วนะฮะและที่สำคัญนะตัวนี้มี cruise control แบบการหน้าจอครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลไมล์น้อยจริงนะครับ ไมล์น้อยมาก อ่ะ นี่เห็นไหม ก็คือตัวนี้เนาะมันจะเป็นตัวโฉมที่เป็น ที เอ็น จี เอ เจนแรกเลยนะ เจนแรกที่นำเข้ามานะครับเป็น ที เอ็น จี เอ นะนะครับแล้วช่วงล่าง Double Wishbone เจนแรกด้วยนะครับที่นำเข้ามาคือ ซี เอช อาร์ นะครับแต่ว่า ซี เอช อาร์ เลิกผลิตไปแล้วแต่ว่าที่อื่นเขายังผลิตอยู่นะครับค่อนข้างที่ขายดีนะสำหรับมือสองเนี่ยเข้ามาสิบคันเนี่ยหมดสิบคันเลยนะนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังฮะปุ่ม multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงครับรับสายวางสายได้กดโหมดต่างๆได้ครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มทิปต่างๆของหน้าจอนะฮะแล้วก็มี cruise control หน้าจอ touch screen ครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้หมดนะฮะมีแอปต่างๆให้เลือกปรับใช้ได้แบบนี้นะครับแล้วก็แอร์ดิจิตอลออโต้ครับแยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวานะครับสภาพนี้คือดีจัดเลยนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วด้านหน้าสองช่องแบบนี้ครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกงูนะครับนี่เวลาเบรกจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปเข้าเกียร์เป็นเกียร์ N เกียร์ D นะเกียร์ N เกียร์ P นะครับแล้วก็มีในเรื่องของนี่ฮะ เอ บี เอส นะครับเสา A ความเป็นสีดำเนี่ยได้ทรงสปอร์ตแน่นอนและมี เอ บี เอส อีกนะครับกระจกมองหลังครับตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้ม่านบังแดดครับมีในเรื่องของกระจกให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งแม่บ้านชอบแน่ๆฮะแม่บ้านชอบแน่นะครับที่สำคัญตัวนี้เนาะสวยจริงนะครับสวยจริงเลยเดี๋ยวภาษีภาษีผมต่อให้นะครับใครสนใจนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง แปดพัน เท่านั้นเองนะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับไฟสูงต่ำแต่เป็น manual นะครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแป้นเบรกเดี๋ยวให้ดู แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานมานะครับน้อยมากนะแต่เบาะเนี่ยต้องชงหน่อยนะเบาะต้องชงหน่อยผมเมื่อกี้ผม ตอนนี้ขึ้นแล้วเนาะนี่สภาพแบบดีจริง นะครับได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังครับสภาพสวยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิม นี่เห็นไหมเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะครับ จะโทรหรือทักไลน์ก็ได้นะครับก่อนเข้ามาโทรหาผมก่อนนะครับผมจะได้อยู่ดูแลต้อนรับนะฮะถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางพี่จะได้เซลล์ที่ไม่ได้รีวิวรถเป็นประจำนะฮะดูแลนะฮะแต่ถ้าพี่โทรหาผมพี่ได้เซลล์ดูอ่าดูเป็นดูรถเป็นนะครับรถที่อ่ารีวิวรถเป็นประจำต้องหาข้อมูลอยู่แล้วเนาะดูรถเป็นดูแลพี่รับรองว่าได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนวันปล่อยรถผมปล่อยรถด้วยตนเองนะฮะรวมถึงอธิบายตัวรถด้วยตนเองนะฮะ เปิดเข้ามาดูที่ห้องเครื่องยนต์ครับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะร้อยกว่าแรงม้าเลยพี่นะครับบอกเลยว่าแรงเอาเรื่องนะฮะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Altis นะครับ วี วี ที ไอ นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะสำหรับตัวนี้สังเกตดูครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวฝาตรงนี้มันแกะออกได้นะเห็นไหมฮะเครื่องเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนมารอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้เคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะฮะซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมดูแลให้นะฮะไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับเช็ค ซี ซี เอ แบตเตอรี่ให้นะครับถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงผมรับประกันให้สามเดือนเดี๋ยวผมเช็คช่วงล่างให้ยางเยิงผมดูแลให้หมดนะครับอยากได้อะไรนะฮะแจ้งผมมานะครับดูแลได้ดูแลเลยนะครับผมเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับจุดเชื่อมต่อฝากระโปรงหน้านะครับหัวน็อตทุกจุดครับด้านด้านบนและด้านล่างไม่มีนะครับไม่มีการเปลี่ยนมานะครับไฟหน้าครับแก้มข้างไม่เปลี่ยนนะไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับเป็นของไทยโคอิโตะนะฮะโลโก้ชัดเจนแบบนี้คานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวเห็นไหมไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับนี่สวยมากนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะและสวยด้วยนะครับและสวยด้วยเนาะตัวนี้ก็คือแบบ ซี เอช อาร์ นะครับอยากได้รถทั้งทีนะฮะซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นดีกว่านะครับอย่างเช่นนะฮะดูรถกับผมดูรีวิวผมมาซื้อกับผมดีกว่าผมอธิบายกับพี่ได้นะเรื่องแคมเปญผมแม่นนะครับเรื่องสเปครถผมก็แม่นด้วยนะครับพี่อยากได้อยากให้ผมดูแลเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสังเกตดูนะฮะนี่จากการที่แนะนำพี่ในคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำในเรื่องของว่ามันต้องควรดูจุดไหนด้วยนะครับผมก็แกะให้ดูทุกจุดแล้วนะฮะเปิดให้ดูทุกจุดเลยและฟังก์ชันอะไรที่น่าเล่นนะครับผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับถ้าพี่อยากได้รถสักคันนะซื้อกับผมเถอะเนาะกดมือถือหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้านะครับรับรองไม่ผิดหวังครับผมปานเพชรยนต์นะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะตัวนี้คือ Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดนะครับเป็นตัว ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น เอาขอไปฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดแสน ไป แปดพัน นะครับขออภัยนะโอเคผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะครับ ก็ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน ได้ปี สิบแปด ไม่ เก้าหมื่น จากนี้ไปใช้งานคุ้มสุดเข้ามาสองคันคันนี้ติดจองไปแล้ว คันนี้ติดจองไปนะครับ สนใจนะครับรีบติดต่อมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ